ได้เลิกเพิ่นสิส่งในมื้อนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธีเฮาก็ใส่เสียงครับช่วงนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้คองพารวยก็ได้มาอยู่ต้นค้อล้มลุกเนาะค่ะ หลังจากงวดที่แล้วก็ ตัวเลขก็เข้าเนาะค่ะงวดนี้ก็มาติดตามแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมีการวิธี ทำบวงสรวงเนาะค่ะกับแม่ไล่ล่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ FC ก็คอยรับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ
ตัดเด่นสองตัวบ่ถูกอะค่ะ แต่มื้อนี้แม่ไล่เพิ่นสิมา บวงสรวงเนาะ ก็ส่งขอ แนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ
บ่ติดสินบนดอก เรียตนศาสตร์ลูกหลาน
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
เที่ยวมาหาปู่หายา เงินสิใส่สิสอยก็บ่มี
แม่นอยู่ปู่ อัน หลานยังเหงาอยู่เด้อฝากน้ำปู่ชีปะขาวไปหาปู่อินตาเด้อว่า
มาแล้วมื้อนี้ โอ้ยเดินทางมาแต่กองสลาก
อืม อืม
มาตรงอยู่ต้นคอนี่ละ
เออ
มาหาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาและปู่ชัยชนะ
มาจากมือแล้วล่ะปู่
เพิ่งมามื้อนี้ละ
โอ้ ว่ามันมา
ว่าลูกว่าหลาน บ่พากันมีโชคมีลาภ เลยสิเอาตู้เด็ดๆมาให้
จ้า อืม
สิเอาบ่สามตัว
เอา ปู่ให้จังใดก็เอาเบิดนั่นล่ะ
บัดนี้ปู่บ่ติดสินบนเด้อ
จ้า
ปู่สิให้ลูกให้หลาน เหล้านอกก็บ่กินแล้วบัดนี้
<laughs>
บ่กินบ่สัน
เออ
งวดก่อนติดสินบนเขา
มันเสียติปู่
แม่น
อืม
เหล้าแบกปู่บ่เอาแล้ว
อืม
สิให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ
ตะกี้เราเมาเราแบก
ไปติดสินบนอยู่ทั้งคุณ
ไปติดอยู่พุ่นแล้วกอง
แม่น
อยู่กองสลากโอ้โห
สลากพุ่น
ทางบางกอกถือเอาถือเอา
อืม
เขามาบนหัวหมูเทละ10 กว่าหัวพุ่น
เพื่อน เพิ่นแล้วลูกหลานบ่มีหยังให้ก็เลยไปทั้งเพิ่นซ้ำ วันนี้เอามาทั้ง
บักหัว
วันนี้
ลูกทั้งหลาน
ล้านล้าน
ปู่อิน
เด้อ
น่ะเฮ็ดปูว่าซั่นแล้วว่า
ตา
ปู่เอ้ย
บักใดบ่หัวล้านล้านน่ะ
เขาเอาเหล่านอกมาให้ปู่เจ้าว่าจะขวด
อืม
มา สินบนอยู่กองสลาก
อืม
ว่านี่ว่าที่สินบนดอกสิเอาโชคเอาลาภให้ลูกให้หลาน
จ้า
สิได้มาซอยสร้าง ปู่ชัยชนะและปู่ศรีสุโธเด้อ
จ้า
ปู่อินตามาจากกองสลากเมื่อนี้เดินทางมากับพ่อ
อย่า
เลขเด็ดๆสามตัวตรงๆเลย
ให้เสียชื่อเสียงเด้อปู่เด้อ
โอ้ยบ่ให้เสียชื่อเสียงดอกสิให้นางสนมได้มีเงินมีทอง
เอากระดาษมาว่าปู่เฮาสิ
มาหอดมาถึงมื้อนี้
อืม
สิมี เลขเด็ดๆให้ลูกให้หลานอยู่ดอก
อืม
ได้ยินเขาคุยกันอยู่กองสลากว่าเขาสิลอกเลขได้หมดนี่
เอา ปู่สิเฮ็ดจังไดล่ะปู่สิให้เขาล็อกบ่ล่ะ ไปลบก้อนเขาเลยปู่
กำลังสิเบิ่งอยู่นี่ละ
อืม
ว่าได้ยินมันว่ามาสิล็อกตัวนี้ละ
อืม
ปู่สิเขียนให้ลูกให้หลาน
อืม
ให้ลูกให้หลานป้ากันตั้งใจเอาเด้อ
จ้า
ได้ยินมันคุยกันแล้ว ว่ามันสิพากันล็อกเลขตัวนี้ละ
อืม
แต่ลูกและหลานสิซื้อได้บ่เท่านั้นละ
จ้า
คิดฮอดลูกหลานจึงได้มาฮอดมาถึง หาโอกาสหลายเทื่อแล้ว
ปู
ว่าสิได้มาหม้องนี้
อืม
ล่างบ่มาสิคุยกับไผ
แม่นปู
มื้อนี้เห็น ล่างมาปู่ก็เลยมา
อืม
อยากคุยสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน
จ้า
ปู่อินตา สิให้ โตเด็ดๆให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานตั้งใจเอาให้ดีๆเด้อ
จ้า
สามโตตรงๆปูให้
ปู่ย่านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้
ลูกหลาน
เขียนบอกเป็นละเอียดเนาะปู่เนาะ
ให้ตรงๆจากกองสลากเด้อเป็นของปู่อินตา
อืม
เป็น ผู้ดูแลกองสลาก ปู่ได้เดินทางมาหาลูกหาหลาน ย่านลูกหลานบ่มีโชคมีลาภ ก็เลยเอา สามโตตรงๆมาให้ลูกให้หลานมื้อนี้ ให้ตั้งใจเอา ได้ยินบ่นางสนม
ได้ยินอยู่จ้า ติดหนี้เขาเยอะ
งวดนี้
ติดหนี้เจ้า
ปู่ให้ลูกให้หลานไป
ได้ปลดหนี้ปลดสิน
ให้สื่อให้มันเป็น
จ้า
แล้วนางสนมสิมีโชคมีลาภก่อน
จ้า
เอาก็คักเด้อปูเด้อ
ปู่อินตา
อืม
เป็นหลักษากฎอยู่กองสลาก
อืม
จะบ่รับสินบนผู้ใดอีก
อืม
สิมาซอยทางพี่สร้าง ซอยทางปู่ศรีสุโธและ
สาธุปู่เอ้ยช่วยลูกช่วยหลาน
ปู่ชัยชนะ
อืม
เพิ่นเป็นพระช่วงนี้เพิ่นจำศีลภาวนาอยู่ปู่ชัยชนะ
อืม จ้า
ปู่อินตานี่ล่ะสิมาซอยสร้าง
จ้า
ให้ได้กลับขึ้นมาดังคือเก่าบ่ดูโตนคอนี่
อืม
ให้ได้มีมาลองมาล่ำมาล่ำให้ปู่เบิ่งนำแน่
วางสั่นตัวปู่จะอยากเบิ่งคือกันจ้า
ที่ผ่านมา ได้เบิ่งหมอลองหมอลำนำลูกนำหลาน ลูกหลานมีโชคมีลาภได้กันหลายแสนหลายล้าน เอามาลำมาให้ปู่เบิ่งถืกอกถืกใจคัก
อืม
บาดนี้สามโตตรงๆเด้อ
จ้า
ปู่ได้ยินเขาคุยว่าเขาสิล็อกเลขตัวนี้ละ
อืม
ให้ตั้งใจเอาดีๆ
จ้า
หวดนี้บ่มีพลาด สิมีเงินซื้อบ่ละนางสนม ปู่เอาให้คักแล้วนี่
จักปู หาเส้นเอาขอเส้นเขา <laughs> เส้นน้ำตะมือ
ให้ได้มีโชคมีลาภเด้อ
จ้า
ข้าขันบายสีเห็ดมาถวายปู่ย่า เป็นบุญเหลือล้นเด้ที่เจ้าได้เป็นนางสนมปู่ศรีสุโธเด้อ
จ้า จ้า
จงปฏิบัติพัฒถากเพิ่นไปให้ดี เจ้าสิมีโชคมีลาภมีบุญบารมี บ่ได้ยินมันโซกันว่า มันสิล็อกเลข174ว่าซั่นว่า
อืม
ลางมันว่า บ่61ก็62ว่าซั่น
อืม
ได้ยินเขาคุยกันเด้นี่
ที่ปู
แม่น ปู่จึงมาบอกลูกบอกหลาน ให้เอาคักๆงวดนี้
จ้า หลานไปเห็นอยู่ต้นตะเคียนกัน741ผู้ใดไปเขียนไว้บุ
ตัวใดก็สร้างแต่ของปู่บอกตัวนี้
จ้า นำของปูนี่ละ
สามตัวตรงตรง
จ้า งามนี่เนาะปูเนาะ
บ่มีอีกแล้ว
อืม
ปู่อินตาให้มือนี้ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภร่ำร่ำรวยๆกัน มื้อนี้ปู่บ่สูบยา บ่เคี่ยวหมาก บ่กินสินบนของลูกของหลานก่อน
จ้า
ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วค่อยเอามาให้ปู่เด้อ
อืมจ้าจ้า โอ้
เหล้าแบก ก็บ่ต้องเอามาให้ปู่ เข้าพรรษาปู่ถือศีล
อืม จ้า
แต่สำหรับเลขปู่บอกอยู่
อืม
ซอยลูกซอยหลานได้บุญบารมีตัว
ที่แม่นอยู่ปูเอ้ยปูชีปะขาวกับบวกลูกหลานยาวยาว
ให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทอง
อืม
ได้มาสร้างซอยปู่เพิ่นแน่นี่
จ้า
เห็นบ่มองนั่งมองเศร้านี่
อืม
มีแต่ขี้ตม
งามนะปู
บาดนี้เด้อ
อืม
ปู่อินตามาจากกองสลาก ได้มาสร้างมาแปลงซอยปู่ซอยย่า ก็ดีใจเหลืออังล้น
อืม
อ่านดูนางสนม
174แม่นบ่ปู62 61
พอใจคักบ่มัน
พอใจตัวปู
ผู้ใดบ่ซื้อเสียใจเด้อ
ลูกหลานมา จ้า
ปู่เอามาฝากลูกฝากหลานมาตอนลูกตอนหลาน ให้ได้มีชัยชนะกันทุกคนทุกคน
สาธุปูเหลียตนลูกหลานลีเด็ดไก่ก็รอแล้วมาหาเนาะ
มันออกมือใด
ออกวันที่ 1จ้ะ
1 ตุลาคม 64นี่ครับ
1 ตุลา
ลูกหลานสิบ่มีผิดหวัง
จ้ะ
ปู่อินตา เอาโชคลาภมาให้ลูกให้หลาน มือนี้สามโตตรงตรง ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ ให้ลูกให้หลาน ได้มีชัยชนะมีเงินมีทอง ให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนทุกคน โอกาสฟ้าใหม่ปู่สิกลับมาอีก
จ้ะ
หลังวันหวยออก ได้ยินมานางสนม
ได้ยินอยู่ปู
อย่าลืม
บ่ลืม
อย่าสูบให้ปูน้ำแน่
จ้ะยาสูบใบตองจ้ะปู
แมน ปูสิเอาถือไปสูบอยู่กองสลากเนาะ เฮาบาดนี้ เอาเลขให้ลูกให้หลานแล้ว อย่าลืมเด้อนี่เด้
บ่ลืมดอกปู
อย่านลูกย่านหลานลืมสามโตตรงๆปูให้
จ้ะ
ผู้ใดบ่ซื้อปูเสียใจนำ ปูอุตส่าห์เดินทางมาแต่บางกอก จากกองสลาก มาบอกโชคลาภลูกหลาน อยากให้ลูกหลานมีเงินมีทองได้สร้างบุญสร้างบารมี เฮาบาดนี้ ให้ลูกให้หลาน จงเจริญเจริญเจริญร่ำรวย เงินทองมากมาย
สมพรปูเด้
ให้มีทรัพย์สิน
อ
ให้ได้มีบุญบารมี ให้ได้มี เงินคำกำแจวจงหลั่งไหลมาเทมาเด้อ
สาธุ
สาธุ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 
เนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง FC อัน ปู่ก็บอกแล้วเนาะค่ะ174แล้วก็62 แล้วก็ 61เนาะค่ะ
ปูอินตา
FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
อินตาติ บ่ เห็นอยู่
ค่ะ
ตะกี้คือว่า
FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพาแล้วนะคะ
ฝากความไปหาเราว่า
FC ก็ไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งแอดก็เป็นผู้นำเสนอค่ะ ของปู่อินตาเนาะค่ะ ต้นคอลมลุกเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเลขมันก็มีถูกมีผิดเนาะค่ะ มักก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เลิกเพิ่นสิส่งในมื้อนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังทำพิธีเฮาต้องใส่เสียงครับช่วงนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะวันนี้คองพารวยก็ได้มาอยู่ต้นคอลมลุกเนาะค่ะ หลังจากงวดที่แล้วก็ ตัวเลขก็เขาเนาะค่ะงวดนี้ก็มาติดตามแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมีการวิธี ทำบวงสรวงเนาะค่ะกับแม่ไล่ล่ะค่ะ ค่ะ
ได้หอยพอ
ค่ะ FC ก็คอยรับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ
ตัดเด่นสองตัวบ่ถูกอะค่ะ แต่มื้อนี้แม่ไล่เพิ่นสิมา บวงสรวงเนาะ ใส่ตุ้งขอ แนวทางให้พ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะคะ
บ่ติดสินบนดอก เนี่ยตนศาสตร์ลูกหลาน
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
เที่ยวมาหาปู่หายา เงินสิใส่สิสอยก็บ่มี
แม่นอยู่ปู่ อัน หลานยังเหงาอยู่เด้อฝากน้ำปู่ชีปะขาวไปหาปู่อินตาเด้อวะ
มาแล้วมื้อนี้ โดยเดินทางมาแต่กองสลาก
อืม อืม
มาตรงอยู่ต้นคอนี่ละ
เออ
มาหาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาและปู่ชัยชนะ
มาจากมือแล้วเหรอปู่
เพิ่งมามื้อนี้ละ
โอ้ ว่าเป็นมา
ว่าลูกว่าหลาน บ่พากันมีโชคมีลาภ เลยสิเอาตู้เด็ดๆมาให้
จ้า อืม
สิเอาบ่สามตัว
เอา ปู่ให้จังใดก็เอาเบิดนั่นล่ะ
บัดนี้ปู่บ่ติดสินบนเด้อ
จ้า
ปู่สิให้ลูกให้หลาน เหล้านอกก็บ่กินแล้วบัดนี้ บ่กินบ่สัน
เออ
งวดก่อนติดสินบนเขา
มันเสียติปู่
แม่น
อืม
เหล้าแบกปู่บ่เอาแล้ว
อืม
สิให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ
ตะกี้เราเมาเราแบก
ไปติดสินบนอยู่ทั้งคุณ
ไปติดอยู่พุ่นแล้ว
แม่น
<laughs> อยู่กองสลากโอ้โห
กองสลากพุ่น
ทางบางกอกถือเอาถือเอา
อืม
เขามาบนหัวหมูเทละ10 กว่าหัวพุ่น
เพื่อน เพิ่นแล้วลูกหลานบ่มีหยังให้ก็เลยไปทั้งเพิ่นซ้ำ วันนี้เอามาทั้ง
บักหัว
วันนี้
ลูกทั้งหลาน
ล้านๆน่ะเฮ็ดปูว่าซั่นแล้วอ่ะบักใดบ่หัวล้านๆน่ะ
ปู่อินตา เขาเอาเหล่านอกมาให้ปู่เจ้าว่าเจ้าขวด
อืม
มา สินบนอยู่กองสลาก
อืม
ว่านี่ว่าที่สินบนดอกสิเอาโชคเอาลาภให้ลูกให้หลาน
จ้า
สิได้มาซอยสร้างปู่ชัยชนะและปู่ศรีสุโธเด้อ
จ้า
ปู่อินตามาจากกองสลากเมื่อนี้เดินทางมากับพ่อ
อย่า
เลขเด็ดๆ3 ตัวตรงๆเลย
ให้เสียชื่อเสียงเด้อปู่เด้อ
โอ้ยบ่ให้เสียชื่อเสียงดอกสิให้นางสนมได้มีเงินมีทอง
สาธุ เอากระดาษมาว่าปูเขาสิ
มาหอดมาถึงมื้อนี้ สิมี เลขเด็ดๆให้ลูกให้หลานอยู่ดอก ได้ยินเขาคุยกันอยู่กองสลากว่าเขาสิลอกเลขในงวดนี้
เอา ปูสิเฮ็ดจังไดล่ะปูสิให้เขาล็อกบ่ล่ะ ไปล็อกก้อนเขาเลยปู
กำลังสิเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ว่าได้ยินมันว่ามาสิลอกตัวนี้ละ ปูสิเขียนให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานป้ากันตั้งใจเอาเด้อ
จ้า
ได้ยินมันคุยกันแล้ว ว่ามันสิพากันหลอกเลขตัวนี้ละแต่ลูกและหลานสิซื้อได้บ่เท่านั้นละ
จ้า
คิดฮอดลูกหลานจึงได้มาฮอดมาถึง หาโอกาสหลายเทื่อแล้ว
ปู
ว่าสิได้มาหม้องนี้ ล่างบ่มาสิคุยกับไผ
แม่นปู
มื้อนี้เห็น ล่างมาปู่ก็เลยมา อยากคุยสนทนาธรรมกับลูกกับหลาน
จ้า
ปู่อินตา สิให้ โตเด็ดๆให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานตั้งใจเอาให้ดีๆเด้อ สามโตตรงๆปูให้
ปูย่านแต่ลูกแต่หลานบ่ได้
ลูกหลาน
เขียนบอกเป็นละเอียดเนาะปูเนาะ
ให้ตรงๆจากกองสลากเด้อเป็นของปู่อินตา เป็น ผู้ดูแลกองสลาก ปู่ได้เดินทางมาหาลูกหาหลาน ย่านลูกหลานบ่มีโชคมีลาภ ก็เลยเอา สามโตตรงๆมาให้ลูกให้หลานมื้อนี้ ให้ตั้งใจเอา ได้ยินบ่นางสนม
ได้ยินอยู่จ้า ติดหนี้เขาเยอะ
งวดนี้
ติดหนี้เจ้า
ปู่ให้ลูกให้หลานไป
ได้ปลดหนี้ปลดสิน
ให้ซื้อให้มันเป็น
จ้า
แล้วนางสนมสิมีโชคมีลาภก่อน
จ้า
เอาก็คักเด้อปูเด้อ
ปู่อินตา เป็นหลักษากฎอยู่กองสลาก จะบ่รับสินบนผู้ใดอีก สิมาซอยทางพี่สร้าง ซอยทางปู่ศรีสุโธและ
สาธุปู่เอ้ยช่วยลูกช่วยหลาน
ปู่ชัยชนะ เพิ่นเป็นพระช่วงนี้เพิ่นจำศีลภาวนาอยู่ปู่ชัยชนะ
อืม จ้า
ปู่อินตานี่ล่ะสิมาซอยสร้าง
จ้า
ให้ได้กลับขึ้นมาดังคือเก่าบ่ดูโตนคอนี่
อืม
ให้ได้มีมาลองมาล่ำมาล่ำให้ปู่เบิ่งนำแน่
วางสั่นตัวปู่จะอยากเบิ่งคือกัน
ที่ผ่านมา ได้เบิ่งมาลองมาล่ำนำลูกนำหลาน ลูกหลานมีโชคมีลาภ ได้กันหลายแสนหลายล้าน เอามาล่ำมาให้ปู่เบิ่งถืออกถือใจคัก
อืม
บาดนี้ สามโตตรงๆเด้อ
จ้า
ปู่ได้ยินเขาคุยว่าเขาสิล็อกเลขตัวนี้ละ
อืม
ให้ตั้งใจเอาดีๆ
จ้า
หวดนี้บ่มีพลาด สิมีเงินซื้อบ่ละนางสนม ปู่เอาให้คักแล้วนี่
จักปู่ หาเส้นเอาขอเส้นเขา <laughs> เส้นน้ำตะหมู
ให้ได้มีโชคมีลาภเด้อ
จ้า
ข้าขันบายสีเฮ็ดมาถวายปู่ย่า เป็นบุญเหลือล้นเด้ที่เจ้าได้เป็นนางสนมปู่ศรีสุโธเด้อ
จ้า จ้า
จงปฏิบัติพัฒถากเพิ่นไปให้ดี เจ้าสิมีโชคมีลาภมีบุญบารมี ปู่ได้ยินมันโซกันว่า มันสิล็อกเลข174ว่าซั่นว่า
อืม
ลางมันว่า บ่61ก็62ว่าซั่น
อืม
ได้ยินเขาคุยกันเด้นี่
ที่ปู่
แม่น ปู่จึงมาบอกลูกบอกหลาน ให้เอาคักๆงวดนี้
จ้า หลานไปเห็นอยู่ต้นตะเคียนเลย741ผู้ใดไปเขียนไว้บุ
ตัวใดก็สร้างแต่ของปู่บอกตัวนี้
จ้า นำของปู่นี่ละ
สามตัวตรงตรง
จ้า งามนี่เนาะปู่เนาะ
บ่มีอีกแล้ว
อืม
ปู่อินตาให้มือนี้ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภร่ำร่ำรวยๆกัน มื้อนี้ปู่บ่สูบยา บ่เคี้ยวหมาก บ่กินสินบนของลูกของหลานก่อน
จ้า
ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วค่อยเอามาให้ปู่เด้อ
อืมจ้าจ้า โอ้
เหล้าแบก ก็บ่ต้องเอามาให้ปู่ เข้าพรรษาปู่ถือศีล
จ้ะ
แต่สำหรับเลขปู่บอกอยู่ ซอยลูกซอยหลานได้บุญบารมีตัว
ที่แม่นอยู่ปู่เอ้ยปู่ชีปะขาวก็บอกลูกหลานยาวยาว
ให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทอง ได้มาสร้างซอยปู่เพิ่นแน่นี่
จ้ะ
เห็นบ่มองนั่งมองเศร้านี่ มีแต่ขี้ตม
แม่นอยู่ปู่
บาดนี้เด้อ ปู่อินตามาจากกองสลาก ได้มาสร้างมาแปลงซอยปู่ซอยย่า ก็ดีใจเหลืออังล้น อ่านดูนางสนม
1 7 4แม่นบ่ปู่ 6 2 6 1
พอใจคักบ่บัด
พอใจตัวปู่
ผู้ใดบ่ซื้อเสียใจเด้อ
ลูกหลานมา จ้า
ปู่เอามาฝากลูกฝากหลานมาตอนลูกตอนหลาน ให้ได้มีชัยชนะกันทุกคนทุกคน
สาธุปู่เหลียตนลูกหลานอีหลีเด็ดไก่ก็รอแล้วมาหาเฮา
มันออกมือใด
ออกวันที่ 1จ้ะ
1 ตุลาคม 64นี่ครับ
1 ตุลา
ลูกหลานสิบ่มีผิดหวัง
จ้ะ
ปู่อินตา เอาโชคลาภมาให้ลูกให้หลาน มือนี้สามโตตรงตรง ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ ให้ลูกให้หลาน ได้มีชัยชนะมีเงินมีทอง ให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนทุกคน โอกาสฝ่าใหม่ปู่สิกลับมาอีก
จ้ะ
หลังวันหวยออก ได้ยินมานางสนม
ได้ยินอยู่ปู่
อย่าลืม
บ่ลืม
อย่าสูบให้ปู่นำแน่
จ้ะยาสูบใบตองจ้ะปู่
แมน ปู่สิเอาถือไปสูบอยู่กองสลากเนาะ เฮาบาดนี้ เอาเลขให้ลูกให้หลานแล้ว อย่าลืมเด้อนี่เด้
บ่ลืมดอกปู่
อย่านลูกย่านหลานลืมสามโตตรงๆปู่ให้
จ้ะ
ผู้ใดบ่ซื้อปู่เสียใจนำ ปู่อุตส่าห์เดินทางมาแต่บางกอก จากกองสลาก มาบอกโชคลาภลูกหลาน อยากให้ลูกหลานมีเงินมีทองได้สร้างบุญสร้างบารมี เฮาบาดนี้ ให้ลูกให้หลาน จงเจริญเจริญเจริญร่ำรวย เงินทองมากมาย
สมพรปู่เด้
ให้มีทรัพย์สิน
อ
ให้ได้มีบุญบารมี ให้ได้มี เงินคำกำแจวจงหลั่งไหลมาเทมาเด้อ
สาธุ
สาธุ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 
นี่เนาะค่ะพี่น้อง FC อันปู่ก็บอกแล้วเนาะค่ะ174แล้วก็62 แล้วก็ 61เนาะค่ะ
ปูอินตา
FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
อินตาติ โอ้ เห็นอยู่
ค่ะ
ตะกี้คือว่า
FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยนะคะ
ฝากความไปหาเราว่า
FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งแอดก็เป็นผู้นำเสนอค่ะ
ผู้อินตาติ
ของปู่อินตาเนาะค่ะ ต้นคอลมลุกเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเลขมันก็มีถูกมีผิดเนาะค่ะ มักก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ